สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช ร่วมกับผู้แทนขบวนองค์กรชุมชน ภาคประชาสังคม ประกาศเจตนารมณ์สร้างชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองได้เต็มประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ภายในงาน ยี่สิบ ปี พอช พลังองค์กรชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อสรุปและทบทวนการทำงานของพอช ที่ดำเนินงานครบ ยี่สิบ ปี กับภารกิจในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และองค์กรชุมชน ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนด้านต่างๆ เช่น สนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย และที่ทำกินของประชาชนที่มีรายได้น้อย ส่งเสริมอาชีพ เศรษฐกิจชุมชน การจัดสวัสดิการชุมชน สภาองค์กรชุมชน การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ครบ ยี่สิบ ปีแห่งการสถาปนาสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมกราบเรียนว่างาน ยี่สิบ ปีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ย เป็นการสำรวจตัวเองว่าใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำอะไรบ้าง ใน ห้า เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับสภาองค์กรชุมชน เป็นที่รวมของภาคประชาสังคมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ เรามีพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สถาปนาให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มชน ภาคประชาชนในท้องถิ่นต่างๆ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งนี้เรามีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เรื่องที่สองคือเรื่องสวัสดิการชุมชน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทุนวันละบาทที่พี่น้องออมกันในตำบลหมู่บ้านนะครับ ขณะนี้ก็มี หกพัน กับ สามสิบสอง สวัสดิการชุมชน ก็ได้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ส่วนที่สามกราบเรียนว่าเป็นหัวใจของเราเลยคือการสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เราก็ทำมารวมแล้วประมาณ สองแสนสี่หมื่น กว่าหน่วย บ้านที่เราเรียกว่าบ้านมั่นคงเนี่ยทำโดยกระบวนการชุมชนประมาณ แสนสามหมื่น กว่าหน่วย ที่เหลือเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านนะครับ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อชุมชน ในเมื่อมีบ้านปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมีสินเชื่อให้พี่น้องกู้ยืมผ่านสหกรณ์ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เป็นที่มาของพอช.ทุกวันนี้ก็ได้สินเชื่อจากกองทุนเดิมจากสภาพัฒน์กับการเคหะแห่งชาติ และสุดท้ายเป็นเรื่องธุรกิจและเศรษฐกิจชุมชน เราก็ไปกระตุ้นให้พี่น้องเนี่ยเรียนรู้ว่ามีเงินทุนไม่พอ ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับแนวคิด มีการตลาด มีการระดมทรัพยากรต่างๆ หาจุดอ่อนจุดเด่นของชุมชนจะทำผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆของราชการ กรมการชุมชน กรมส่งเสริมการเกษตร การท่องเที่ยวเป็นการเพิ่มรายได้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ตอบโจทย์ ยี่สิบ ปีคือสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน